วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องวาวาตื่นมาหาวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง หาวคือเก่า มื้อนี้ หาวดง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 คือเก่า ตื่นละจ้า ตื่นเช้าละจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องวาวานำแน่ด้วยจ้า อืม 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 ว้าว้าว้า ว้าว้า ว้าว้า สำหรับคลิปนี้น้องวาวาขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย อ้าวอ้าวเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย